มีชีวิตไหม
ไม่
เป็นสิ่งของ
ใช่
เป็นเครื่องของใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
ไม่
เป็นเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม
ไม่
เป็นเกี่ยวกับเครื่องดนตรี
ไม่
ไม่ใช่ ไม่ได้ใกล้เคียงบอกให้ ไม่ได้ใกล้เคียง
ถามอีกยิงคำถามอะไรมาก็ได้
ยิงคำถามมาเลยอยากถามอะไรถามเลย
เป็นสิ่งของไหม
ใช่
ใช่สิ่งของ
สิ่งของ เอาไว้กินหรือว่าใช้
เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ ปิดปิดพัดลม
ในชีวิตประจำวัน
ไม่ ถ้าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ใช้ได้นะ
อาจจะ
เอออาจจะอาจจะพกได้นะ
อาจจะพกได้ ที่มันต้องง่ายจัดเลยเนี่ย อยู่ในข้อมือไหม
ไม่อยู่ใครจะบ้าไปใส่ข้อมือ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในข้อมือแต่อยู่ในมือ
เอออยู่ในมือ
เงิน
อยู่ในมือได้ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาไว้คีบของใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่คล้ายๆกัน
เออมันก็จะ
เกือบจะ
มันจะไม่แต่มันไม่ได้คีบอ่ะ
เออมันไม่ได้คีบอ่ะ
เอาไว้ตักใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โหเฮียอะไรวะน่ะ
ไม่ใช่
อะไรวะน่ะ โอ้โห อยู่ในห้องน้ำไหม
ไม่ใช่
เฮียไม่ใช่แล้วเฮ้ยห้องน้ำไม่ใช่
ห้
ห้องครัว
ไม่ใช่
โอ้โหเฮียห้องครัว
อีกนิดเดียว
อยู่ในห้องเตา
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
ไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกที่หนึ่ง
อยู่เกี่ยวกับของส้มตำไหม
ไม่ใช่
เฮ้ย กูเริ่มไปแคบมันไม่แคบมันเริ่มไปไกลเรื่อยๆแล้วตอนนี้ อยู่ที่ หลังห้องครัวเราไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยอะไรวะ
ไปไหนวะล่ะ
ที่ขัดกระทะไหมอยู่แถวโซนนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
เคาน์เตอร์ร้านเรา
ใช่
เฮ้ย
เออเคาน์เตอร์
เฮ้ย
เออมันชอบอยู่ที่เคาน์เตอร์
เอออยู่ที่เคาน์เตอร์
โอ้ยเหี้ยหลายอย่างเลย
มันเออผมถามมาเรื่อยๆดิมันคือ
ใช้อะไรบ่อยสุดในเคาน์เตอร์อ่ะอืมถามพี่
เร็ว
เอาไว้ไปหาลูกค้าไหม
ไม่ใช่
เอ้ย
ลูกค้าตกใจแล้วยืมแบบนี้ไปหาลูกค้า
ใบสีขาวอะ
ไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยไม่ใช่แล้วอะไรวะนะ
เดาอีกเดาอีกบนเคาน์เตอร์
มาเรื่อยๆเลย
มาถูกแล้วบนเคาน์เตอร์อะไรอีก
ข้างในมีไส้ไหม
มีมีมี
เฮ้ย
แล้ว
ข้างในเป็นสีดำ
ไม่ใช่
ตอบเลย
อะไร
ปากกา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้า
เร็วๆสามสิบวิ
เหี้ยอะไรวะ
ที่วิเนี่ย
ข้างในเป็นสีด
เอามาอีก
ไม่ใช่สีด
เอาให้หมดเลย
ำมีเปลือกไหม
ไม่มี
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
เขาเรียกปอก
กะแปด
หมุนได้ไหม
ไม่ได้
เจ็ด
อะไรวะเนี่ย
หก
โอ้โห
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
หมดเวลา
หมดเวลา
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอามึงลองตอบมาคำหนึ่งคืออะไร
มีไส้ ใช้แบบ
อยู่บนอยู่บนเคาน์เตอร์
อยู่บนเคาน์เตอร์ใช้หนีบคล้ายๆตะเกียบ
นานๆทีพี่ใหม่จะใช้
นานๆทีจะใช้
โอ้โห
ใบสี
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็พูดได้อย่างเงี้ยพูดได้
ใบสีให้ด้วยปัจจุบันมันเป็นสีเขียว
คืออะไรวะที่รับลูกค้าเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า
ไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูในคลิป